สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Line Ranger นะครับอ่ะตอนนี้ก็อยู่กับ Ranger Halloween เดือนพฤศจิกายนนะครับอันนี้เปิดมาสามตัวนะตั้งแต่วันที่สิบเก้าตุลาถึงวันที่สามสิบพฤศจิกายนนะครับ อ่ะโอเค ตัวที่น่าสนใจนะครับก็คือธาตุมืดนะตัวอีกสองตัวธรรมะเป็นตัวธรรมดาเป็นธาตุไฟนะครับ อ่ะมาดูธาตุมืดก่อนเลย อันนี้เป็นมูลชุดเป่าลมนะครับอันนี้เป็นสายว่องไวนะ เคลื่อนที่เร็วนะครับความเร็วในการโจมตีก็เร็วนะใช้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะครับ อ่ะ อันนี้ความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเคลื่อนที่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองนะระยะโจมตีสองร้อยเก้าสิบนะครับ ระยะสร้างร่างธรรมดาก็สิบหกวินะ ก็ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะถ้าเป็น hyper ก็จะอยู่ที่สิบเอ็ดวินะ อ่าถ้าเป็น max ก็หักครึ่งนะครับก็เหลือ ห้าจุดห้า นะใช้แร่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ นะครับทีนี้มาดูในส่วนของ skill นะครับ skill นอนกิ้งอันนี้ buff ผลบวกให้ฝั่งเรานะครับก็เพิ่มทักษะในการหลบ เพิ่มอัตราหลบทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้ทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาสิบวินะ อันนี้น่าจะ cooldown สิบสองวินะครับอันนี้ยังไม่ได้ดูว่าระยะกี่จุดนะ ในส่วนของ skill ที่สองนะครับก็ ทำให้ตัวศัตรูชะงักแล้วก็ยกเลิกภาวะอมตะนะครับเปลี่ยนธาตุแสงเป็นไร้ธาตุนะทำให้ศัตรูในพื้นที่หนึ่ง หนึ่งตัวได้รับผลลำนำเย้ายวนนะครับ อันนี้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า วิคูณด้วยเลเวลนะครับก็ประมาณถ้าเวลหนึ่งร้อยสี่สิบก็ประมาณเจ็ดวินะครับถ้า max เนี่ย ประมาณ สิบสองวินะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับความสามารถ hyper ไอความสามารถเนี่ยครับธรรมดาก็จะเป็นพีชีพนะอันนี้ใช้ได้อ่า พี วี พี นะครับถ้าตัวนี้ตายเนี่ยก็จะระเบิดฝั่งตรงข้ามด้วยหนึ่งตัวนะครับก็ประมาณนี้ อ่ะความสามารถ hyper ก็ตัดแร่นะครับ อ่าส่วนตัวอื่น ก็มีพีชีพเหมือนกันนะ อ่ะก็จะมี อ่าแซลลี่นะครับที่มี skill พีชีพนะ ก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับ คือตรงความสามารถนี่แหละ อันนี้มีหัวใจเยือกนะเอาไว้กันด้วยนะครับ อ่ะแต่ว่าแสดงผลในจุตินะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้อ่ะไปเปิดกันเลยดีกว่านะครับผมมีอยู่ อ่าสามสิบห้าตัวนะ วันนี้ผมจะเปิดตัวไปก่อนนะครับผมว่าผมจะดองเพชรละ อ่ะโอเคเปิดไป เพราะว่าเวลาผมได้เนี่ยก็จะได้จากตัวนะครับ ถ้าเปิดไม่ถึงการันตีเนี่ยผมก็ยังไม่อยากเปิดเท่าไหร่นะ คือไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับไป รอบแรกปึ๊บอือหือ อัศวินชั้นต้น ไป โอ้โหมูนฮีโร่ รอบที่สามครับ มาสักตัวก็ยังดีนะ แซลลี่มาก็โอเคอยู่ มา โอ้โห โคนี่ ไป รอบที่สี่ครับ ปึ๊บ โอ้โห พ่อครัวไทเกอร์ อ่ะ รอบที่ห้าไป เห็นคนอื่นเปิดนี่แบบ โอ้โห ในกลุ่มเปิดได้จังเลย พอเราเปิดตามเกลือนะครับ โอ้โห ล็อกเก็ตชาร์จ อ่ะ อีกสองรอบ ขอยกเลิกไป อือฮึ มาสักตัวเถอะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ผมอัดคลิปวิดีโอแล้วเปิดตัวไม่มานะครับ แต่พอเปิดแบบไม่ ไม่เปิด เอ้ย ไม่ ไม่อัดวิดีโอเนี่ย ดันมานะ ไป
While you and me repeat, this
จัดมา มาเหอะ
is suffocating.
อึบสักตัว อึบ โอ้โห ช็อตเค้กจบละ อ่ะ เกียร์ก็เป็นเกียร์ปกตินะครับ อ่า ในส่วนของหอคอยอนันต์นะครับ วันหนึ่งเล่นได้วันละสามครั้งนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีอะไรมาค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ว่าด่านต้องเล่นถึงห้าสิบก่อนอะไรนี่แหละ อันนี้ก็ลองมารอดูกันนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็ปิดลีกนะครับ ก็ วี พี กัน เหลืออีก อ่า สองครั้งนะ มาดูทีมนิดนึง โห มีแต่คนเกียร์ดีๆทั้งนั้นเลย อันนี้เขาน่าจะมาแจกคะแนนผมใช่ไหม โอ้โห เวลไปค่อนข้างเยอะนะครับ อ่ะ โอเค เราไปลุยกันสองรอบนะครับ อันนี้ผมชนะติดต่อกันแปดครั้งนะ โอ้โห ตัวบินเนี่ยไม่ค่อยอยากสู้เท่าไหร่ เจสสิก้านะครับ สล็อตเวลเท่าไหร่ อ่ะ สล็อตเวล อ่า ร้อยสี่สิบ ตัวชนเขาหลักๆสามตัวนะ เหมือนเขาขาด damage ธาตุไม้ ธาตุไม้แล้วก็ธาตุน้ำนะครับ อ่ะ โอเค น่าจะได้อยู่ ของเรา damage ครบนะครับ ก็มีทุกสายนะ อ่า ถ้าเป็นธาตุไม้ผมก็เป็นไทกะนะครับ ธาตุน้ำก็จะเป็นบอสจระเข้นะ ธาตุไฟเนี่ยก็จะเป็น อ่า เอริสนะครับ แล้วก็นัตสึก็ได้อยู่ ไป ลุยไป
Suffocating. I'm waiting and always hesitating.
เออ ธาตุไม้เขาเอลซ่านี่ว่ะ ไม่เป็นไร ธาตุไฟเราเยอะนะครับ ไป โอ้โห สล็อตมาเพียบเลย reset skill เนี่ย ปล่อยสล็อตยาวนะครับ ฮะ ปล่อยไป อือหือ นี่แพ้ไอ้เจสสิก้าเนี่ยครับ อ่ะ ยื้อไปก่อน อ่ะ ยื้อไป อ่ะ ก๊อปปี้ชินจังเขามาได้ตัวหนึ่งนะ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันก็เข้ามาใกล้เกินนะครับ เจสสิก้าเนี่ยก็ถล่มแนวหลังซะ โอ้โห อลิสเดินไปตัวเดียวแบบนี้ น่าจะไม่รอดนะครับรอบนี้ โอ้โห แพ้สล็อตกับ เจสสิก้าธาตุแสงนะ ปล่อยไป เนี่ยข้างหลังเราตายหมดนะครับ เรียบร้อย เอลซ่า reset skill รัวๆเหมือนกันนะ อืม เหมือนจะ เหมือนว่าเราจะสู้ได้นะ แต่ว่าแพ้สล็อตกับเจสสิก้านะครับ ตัวหลักเลย เอลซ่ามา buff อีก ไป โอเค เหลืออีกรอบนึง ทนาย อ่ะ มา น่าจะได้อยู่มั้ง ไป ลุยไป ต้องหาเกียร์ดีๆมาใส่ละ คือทุกวันเนี้ย คือเกียร์ถ้ารถแรกแค่ชิ้นเดียวมันไม่ค่อยพอแล้ว ต้องสองชิ้นละทุกวันนี้ ทนายนี่เราก็อยากได้นะ คือมัน stun ลึกมากนะครับ stun รัวๆด้วย ยิ่งมี reset skill โอ้โห บอกเลย ยับ
While you and me repeat, this bittersweet heat is suffocating.
อ่ะ ไป
I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
อ่ะ อ่ะ ได้อยู่ ได้อยู่ รอบนี้
Heart on fire.
อ่ะ โอเค
Set my
ไม่มีเจสสิก้าท่าแสงนะครับ ก็สบายขึ้นหน่อย ตัวสล็อตนี่ก็ป่วนจัดแล้ว อ่ะ โอเคนะครับ ก็รอปิดลีก น่าจะจบ Master สามเหมือนเดิมนั่นแหละ คะแนนห่างเท่าไหร่อ่ะ ห่างไปเกือบสองร้อยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ในส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ